สวัสดีครับ ผม A Surasak นะครับ วันนี้เราจะมาติดตั้ง ตัวยึดแผ่นหลังคา CPAC นะครับ สำหรับแผงโซล่าเซลล์ ตอนนี้ผมก็อยู่บนหลังคาแล้วนะครับ ใส่ safety เรียบร้อยครับผม นะครับ ตอนนี้ก็ยึดไปได้ 2 ตัวนะครับ 2 ตัว ฝั่งนู้น 2 ตัว ฝั่งนี้อีก 2 ตัวนะครับ ฝั่งนี้อีก 2 ตัว เราจะติดทั้งหมด 3 แผงนะครับ แต่ว่า พื้นที่หลังคามีน้อยมาก ตอนแรกผม วางแผนว่าจะยึดราง 2.1 เมตรเนี่ย ด้วย ตัวยึดหลังคา CPAC เนี่ยเส้นละ 2 ตัว แต่วัดดูแล้วมันติดได้แค่ 3 คู่นะครับ 6 ตัว เพราะฉะนั้น เดี๋ยวผมจะวัดกึ่งกลางนะครับ แล้วก็ติดตัวกลางอีก 2 ตัวนะครับ ตรงนี้กับตรงนั้นนะครับ ก็จะเป็นทั้งหมด 6 ตัวสำหรับ ราง 2 เส้นนะครับ 3 แผง จะมีความยาวประมาณ 3 เมตรนะครับ รางเราซื้อมา 2.1 เมตร เราก็จะต้องตัดครึ่งนะครับ ตัดครึ่งออก เส้นหนึ่งนะครับ ให้มันเหลือ เท่าไหร่ เป็น 3 เมตรพอดีนะครับ ในขณะถ่ายทำก็จะไม่ได้ติดตั้งนะครับ ตอนติดตั้งก็ไม่ได้ถ่ายนะครับ ก็จะถ่ายเฉพาะตอนที่เสร็จงานแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆบ้านครับ วันนี้บรรยากาศเป็นใจครับ ฟ้า ไม่มีแดดเลยนะครับ เพราะว่าพายุจะเข้า ใครที่จะขึ้นหลังคามาติดแผงโซลาร์เซลล์เองก็ เช็คสภาพอากาศให้ดีดีๆนะครับ <laughs> ไม่งั้นจะกลายเป็นแบบ หมูแดดเดียว <laughs> โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตไปติดตั้งต่อนะครับ อีก 2 ตัว เดี๋ยวจะถ่ายผลงานให้ชมครับผม ครับ หลังจากที่ เราติดตั้งไอ้ตัวยึดหลังคา CPAC เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมติดไปทั้งหมด 6 ตัวนะครับ ทีนี้เราก็จะเอารางขึ้นไปยึดนะครับ ตัวนี้เป็นราง 2.1 เมตรนะครับ ถ้าทำกันหลายคนเนี่ย เขาจะเอาขึ้นไป ยึดด้านบนแล้วก็ต่อทีละชิ้นนะครับ แต่พอดีผมทำคนเดียวผมก็เลยต้อง ต่อรางจากข้างล่างขึ้นไปนะครับ แล้วก็ค่อยยกตามบันไดนะครับ ยกขึ้นบันได ขึ้นไปบนหลังคานะครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ต่อรางก็จะมี ตัวยึดรางนะครับ 2 ตัว เพราะเราใช้ 2 เส้นนะครับ แล้วก็ ไอ้ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรหกเหลี่ยมนะครับ หกเหลี่ยมเบอร์ 6 นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตไป ต่อรางก่อนนะครับ รางที่ต่อเสร็จก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จาก 2.1 เมตร ก็จะกลายเป็น 4.2 เมตรครับผม เดี๋ยวเราจะยกขึ้นไปติดบนหลังคากันนะครับ ตอนนี้เราก็ติดรางเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะยังไม่ตัดปลายนะครับ เราจะปล่อยไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะเอาแผงมาติด แล้วก็จะวัดตัดให้มันเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้มันก็จะเกินๆอยู่นะครับ ก็ ทำกระเบื้องแตกไปหนึ่งแผ่นนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวหาซิลิโคนมา อุดไว้นะครับ หลังคาผมมันแคบครับติดได้แค่3แผ่นเท่านั้นนะครับ ก็สำหรับใครที่อยาก ติดตั้งเองนะครับ ก็แนะนำให้ไปซื้อ เขาเรียกว่าอะไร safety นะครับ มายึดไว้ก่อนกันตกกันพลาดนะครับ เดี๋ยวเราจะลากันไปด้วยบรรยากาศ บนหลังคานะครับ 360 องศาวิว หมู่บ้านนี้ก็ติดแผง Solar Cell ไป3หลังนะครับ เท่าที่ดู บ้านของผมเป็นหลังที่3นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ 360 องศานะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นทางลงของผมนะครับ ที่ ผมเอาไว้จับนะครับ วันนี้ก็จะลากันไปเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่ รับชมและติดตามนะครับ เดี๋ยวผมมี คำถามนะครับ พอดีผมติดรางไว้แบบนี้นะครับ ก็คือ เอาน็อตเนี่ยไว้ด้านนอกนะครับ เอารางไว้ด้านใน ไม่แน่ใจว่าถูกต้องหรือเปล่านะครับ ถ้าใครมีประสบการณ์หรือมีคำแนะนำอะไรก็ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ แต่สำหรับผมผมคิดว่าการเอารางไว้ด้านในเอาน็อตไว้ด้านนอกเนี่ย มันจะทำให้เราจัดการง่ายนะครับ เวลาเราอยากจะ ยกแผงขึ้น หรือว่ากดแผงลง ก็สามารถทำได้เลยนะครับ เพราะว่าเวลาเรามุงแผงแล้วแผงมันจะแบบ จะปิดหัวน็อตนะครับ แต่ว่าตรงนี้เราจะสามารถ access เข้าไปได้อยู่นะครับ โอเคครับ ลากันไปแล้วครับ ขอบคุณมากครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ